นี้ผมจะมาแนะนำ เว็บโหลดเกมฟรีกัน แต่ผมไม่ได้ใช้นะสำหรับใครที่จะโหลดเถื่อนผมก็ ไม่ได้สนับสนุนแต่ก็ ให้ลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยว แต่มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละช่างมันเถอะครับมันก็ไม่ได้มันจะมีหลายเกมครับ แต่อันนี้ไม่สำหรับคอมนะครับสำหรับคอมเอาเชื่อหลุดมันนึงมันเข้าไปในหน้าอื่น มันเข้าหน้าอื่น ไปนะครับมันเข้าหน้าอื่น มันจะมีอยู่นี่ออกไป ก็เพียงนี้โอเคครับ อันนี้จะเป็นเกมสามารถเล่นหลายคนได้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่เสียตังค์นะ ในคอมนะครับมันมีแค่ในคอมเท่านั้นไม่มีในโทรศัพท์ เห็นไหมครับมี Just Cause มีนู่นนี่นั่นเพียบเลยครับ Dark Side มีทุกเกมครับนี่ Assassin's ตัวเกมก็ไม่มีนะ นี่ครับ Rainbow Six Vegas 2นู่นนี่นั่น นะครับ Dead Space มีเยอะครับ Far Cry 4 Saints Row นี่ก็มี WWE Watch Dogs The Witcher แล้วก็นี่คือเกมใหม่ครับจะมี GTA 5 Mafia 3 Battlefield 1 ก็มีนะใครแต่มันเล่นได้คนเดียวนะ แล้วก็ Hitman 2016 นะครับมีเยอะเลยก็แล้วแต่เลือก ใครจะเลือกดูนะครับแล้วก็สำหรับ มือถือนี่แอปเอ้ย เว็บนี้เลยครับอันนี้ไม่ใช่ เว็บนี้เลยครับ Android I do ยังมั้ง มันอย่างนี้ป่ะนะครับ เดี๋ยวเลยหน้าแรกเลยหน้าแรกแล้ว นะครับ นี่ก็หน้าแรกโอเค ขอรีหน้าก่อน เผื่อมันไม่ใช่นี้ โอเคครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นโกงกับ มันจะเป็นโกงเกมมา เป็นเกมเสียตังค์ถ้าเกมเสียตังค์มันจะไม่มีมอดนะครับ มันจะไม่มีโกงแต่ถ้าไม่ใช่เกม เสียตังค์มันก็จะโกงมาแต่บางเกมที่มาเสียตังค์มันก็โกงมาให้นะ แล้วแต่ เจ้าของเว็บเขาจะทำ โอเคผมก็ขอจบการแนะนำมีตั้ง508หน้าเลย ก็ผมขอจบการแนะนำแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับบ๊ายบายครับ